วันนี้ครับเราจะมาทำ challenge ส้มตำโจ๊ะๆ ของลุงโจ๊ะๆโหดกว่านี้ครับ
เฮ้ยอย่า
อุ้ยเราคุยว่าต้องกินเรื่อยๆเรื่อยๆกัน
ง่วงอ่ะ
ทับทิม
พานุ
กด subscribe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 
ให้ถึง5 ล้าน
สวัสดีครับโจ๊ะๆสวัสดีครับโจ๊ะๆ สวัสดีครับผม
เหมือนคนเมา
สวัสดีครับโจ๊ะๆวันนี้ครับเดอะสกาหลายคนนะหลังจากที่ดูคลิปอีปิกไทม์ไปนะครับพูดปกติดีกว่าทุกคนพูดแบบเกย์แล้วมันมึนอ่ะสวัสดีครับผมพงเอกภาณุอีปิกไทม์มาวันนี้ครับเราจะมาทำ challenge ส้มตำโจ๊ะๆกันนะฮะซึ่งบอกก่อนว่าทำไมถึงทำฮะเพราะหลังจากที่ผมลงคลิปไปฮะในสตูหลายคนยังไม่ได้กินกันนะฮะแบบอยากไปกินกันผมบอกว่าคนมันเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดทำที่สตูเลยเดี๋ยวผมไปเชิญในสตูมาเล่นกันครับผมบอกว่ารอบเนี้ยเราไม่ใช่นั่งกินแต่เราจะมีเกมแข่งกินครับที่เป็นแบบว่าเป็นการทายท่าทางผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนทุกคนโจ๊ะโจ๊ะ เดี๋ยวไปเรียกคนมาแล้วผมนะ
สวัสดีค่ะพบกับการแข่งกินส้มตำโจ๊ะๆนะคะแบบทำเองค่ะเพราะว่าครั้งก่อนมันมีคนไม่ได้ไปเยอะแล้ววันนี้เขาอยากกินนะคะก็เลยให้เขามากินกันตรงนี้ค่ะ
เอาจริงๆแม่จิมเปิดไปแล้วเมื่อกี้
ไม่บอกอ่ะ
เปิดไปแล้วไงมาช้าเอง
เขาไม่เรียกอ่ะ
ให้เปิดก่อนด้วยทุกคน
เขาไม่เรียกอ่ะ
<laughs> พูดเสมอเลยอะไรไม่รู้สวัสดีเมื่อกี้เราเปิดก่อน คืออยากจะบอกว่าวันนี้อย่างที่ทับทิมบอกไปฮะก็คือเนี่ยโอ้เตรียมเลยคือทับทิมไปกรูคนที่อยากกินโจ๊ะๆมาบอกวันนี้พี่เอกภาณุเปิดอยู่ที่นี่แล้ว
อุ้ยภาณุตำให้ไหม
ได้เดี๋ยวเขาเป็นคนป้อนเอง นี่ทุกคนมาดูนี่
เขาทำเลยนะ
เอ้ยมาดูรอบนี้ทุกคนไม่ได้แข่งกินเฮ้ยฟังดิเฮ้ยแย่งซีนเหรอวะเฮ้ยว่าวันนี้ครับ
ครับ
ไม่ได้แบบแข่งกินกันแต่วันนี้มีเกมให้เล่น
ยังไงครับ
คือเรียงกันมาเลยกี่คนรู้ในสตูเรียงกันมาแล้วใบท่าทาง
ใครใบ้
คู่คุณใบกันเองอ่ะถ้าคุณตอบผิดคุณก็ต้องวนกลับไปกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ้าวไม่ครับทีละ10
มาเป็นคู่เหรอ
คนเลย
นี่แหละคือการแกล้ง
ไม่ได้แกล้งพวกคุณเล่นกันเองไง โอ้กำนึงครับจิม ของลุงโจ๊ะๆโหดกว่านี้ครับ
เฮ้ยอย่า
นี่ครับคือผู้เข้าเล่นของเราครับโอ้โหนี่คือคนที่ไม่ได้ไปกินไม่กี่คนมีไอ้ม่วงไอ้ท็อปพี่เป็นไอ้นี่มีคนใหม่อยู่
พี่ออมไม่ได้
ไม่ออม เนี่ยคนอยากกินซ้ำเนี่ยโทรมาบอกผมอยากกินเนี่ย
ไอ้มาร์ค โทรไปบอกเอก
มากติกาอย่างที่ผมบอกนะครับทุกคนรู้หมดแล้วเนาะจะป้อนคนละคำก่อนนะที่พี่เป็น
โอ้โห อุ้ยเยอะไป
โจโจ้ นะครับขอครับ
เชื้อโรคไม่ทันเห็น
โจโจ
มาอีกแล้ว
ตอบครับ
เอ้าทำไมน้อยจังอ่ะ
อ๋อมึงอยากได้เยอะมานี่
ไม่ใช่
ไป ตำคอหมูย่างครับไม่รู้ว่าพริกกี่เม็ดแต่ซื้อมา5 กิโลอ่ะ ใครจะทายก่อนใครจะเป็นคนตอบเลือกครับตอนนี้
เอาหมวดอะไรสัตว์เพลงภาพยนตร์
สัตว์หมวดสัตว์นะคะทุกคน พี่ออมแดงนี้นะคะทุกคน
ม่วงเป็นไร อะไรน้ำตาไหลพี่ม่วงไม่ไหวแล้ว น้ำตาไหล ไอ้ท้อง
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เผ็ดก็เผ็ดก็ต้องมาเจอที่อะไร
แมวน้ำถูกหรือผิดครับทีม
เฉลย แมงกะพรุนแมงกะพรุนค่ะ
แมวน้ำ อะไรนะ
แมวน้
พี่เป็นตอบผิดทุกคนมานี่
โดนทุกคนเหรอ
ไม่โดนคนเดียวครับ อ่ะนิดเดียวนิดเดียวอ่ะ ไปเล่นต่อครับต่อไป
เพลงภาพยนตร์สัตว์
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์นะคะ
ดูหน้าพี่เบนเนี่ย
เอาไปพี่เบนสะกิดข้างหน้า
กูจะใบ้ว่าอะไรดีวะ เดี๋ยวก่อน
หนังนะคะหมดหนัง อะไรวะ
ฟังดิฟังคำใบ้ดิ
เฮ้ย
ไอ้มาร์คไอ้เวน
อย่าทำดิ
เอามาแค่นี้
บอกเลยว่าง่ายมาก
ไปเฮ้พร้อม
ไปคนละเรื่องเลย มันกว้างมากว่ามึนโฮว่ามึนโฮ
เฉลยพาราไซต์ค่ะ
อย่างนี้ดูนะ ไม่อะไรกลัวมึนโฮวะ กลัวมึนโฮ
ถูกไหม
เอาสัตว์ได้ไหมครับ ตัว
พี่เอาหันไปพี่เอาหันไป
กูบอกเลยไอ้มาร์คซวยแน่
<laughs>
โอ้ยง่าย มันไม่ใช่อ่ะอันแรกง่ายมากเลย อะไรเนี่ย <laughs> เออ
ตอบครับอะไรตอบครับ
แมงมุมแมงมุม
คำตอบที่
ผิดค่ะซาลาแมนเดอร์ค่ะ
เฮ้ย
ใจยากมากคือแบบบอกตรงว่า
เอาหมดอะไร
เพลง
คิดออกยังคิดออกยังคิดออกยัง
อันนี้โหมดอะไรอ่ะ
เพลง
โอเค
ชอบเพลงเหรอ
เอากูเหมือนมาร์ค โอ้ยไปแล้วเรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงนะเปลี่ยนกติกานะตอบผิดโดนหมดแถวเลยโดนหมดแถวเลย ตอบครับตอบอยู่ที่คุณแล้วเนี่ยถ้าคุณตอบผิดโดนหมดแถวเลย
โอ้ยขอกี่ทีก็ไม่ถูกหรอก
วังวนเหรอ
ตอบแล้ววังวนเป็นคำตอบที่ผิดค่ะผิดค่ะ
เพลงอะไรฮะ
น่าคุ้นค่ะ
มาครับยกแถวนะฮะ ไปเร็ว
อย่าเอาคำศัพท์มายุ่ง
โจโจ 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 โจโจ
เรียกค่ะโอ้โห
คุณนึกว่าเนื้อหมู
เปล่าคุณเหนื่อยกูเผ็ดโจโจ ดีไปเลยดิน สู้ๆดินเนี่ยให้ดินต่อยผิดโดนหมดนะไป
อ๋ออันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
อุ้ย
นั่น
เอาไม่เหมือนนะ
เละ
ทำนี้กับพี่เบนไม่ได้ ได้เชื่อพี่ทำไม่ได้ ยังไม่จบ พี่ถีบด้วย
ไป คือคนใหม่ๆในสตูนะทุกคนคือแบบเผ็ดมาก
ง่ายอยู่นะ
ตอบครับอะไร
5 4 3
ปลาวานปลาวาน
2เฉลยปาตีนค่ะ
แล้วปลาตีนทำไมไม่จับตีน
ใครเป็นคนทำผิด
ไอ้นี่
มึงโดนหนัก
โอ้แล้วไม่จับ
ไอ้ครับ ไป
เขารู้กันทั้งแถว
โอ้เร็วเร็วไปถ้าเอางี้ใครตอบถูกผมให้หยุดเลย โจ๊ะโจ๊ะ
อุ้ย
มา
สงสารม่วงอ่ะ
สภาพคนกลับจากผับอ่ะ
โจ๊ะโจ๊ะทุกคนนะ มา
มันมีคนส่งผิด
เอาหมวดอะไร
เอาภาพยนตร์เอาภาพยนตร์
มา
อันนี้ง่าย ใบยังไงดีวะ
เหมือนเดิมปะวะ
เออ เออ
ก็มาดิ
โอเค เอ้ยไปพี่ออมตอบถูกเกมยุติทันที ไปพี่ออม
ไม่ใช่แล้ว
เขาอยากเล่นต่ออ่ะ เฮ้ยดูได้ไอ้พวกเหมือนไอ้เฮ่แต่ก่อนเลยเฮ่ เอ้ยวะ เล่นถึงทีหนึ่งก็ไม่หยุดอะไรเงี้ย
ไอ้นี่หนักเลย
หนังชื่อเรื่องอะไรครับตอบ ชื่ออะไร
ลูกหลักลูกสาวกำนัน
ไม่ใช่ค่ะเฉลย Wonder Woman Wonder Woman
ไกลไปเยอะเลย
มา
น้ำจิ้มเยอะ น้ำมูกไหลเฉย
มา ไป
เพราะฉันนี่ไม่เหมือนที่ร้าน
ไอ้ดินมานี่ ช้างม่วงสละสิทธิ์ผมให้ครับเพราะช้างม่วงช่วยผมชั่วฮะช้างม่วงไปพักก่อนนะครับ ผมขอเชิญพี่อันมาแทนนะผมพี่อันมาแล้วต้องไม่ได้แล้ว พี่เบนไม่ไหวครับ ขอเชิญนัดมาแทนครับผม เดี๋ยวตั้งจับฉลากครับ
พี่เบนอยู่
อ่ะ
โจ๊ะโจ๊ะ
นี่ ง่ายง่ายง่ายนี่
อ๋อ
หมดเพลงนะทุกคนหมด
หมดเพลง
เพลงนะครับ
เพลง
นะครับ
มาเริ่ม เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ผมรู้อันนี้ผมรู้
ตอบไม่ได้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว
เอออันนี้รู้แล้วอันง่ายๆทุกคนอาจจะจบแล้วครับผมว่า
จบแน่นอนมาร์ค
เนี่ยจริงๆมันตอบได้นะฮะพวกคุณไม่ทำเพี้ยนกันเองอ่ะ อันนี้ดูก็รู้แล้วเนี่ย
พี่
เอ้ยห้าเลย นี่
หมดหวานมาก
อย่างนี้เลยใช่ไหม
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
แกล้งไอ้น้องจะแกล้งเนี่ย อ้าวอยากเล่นต่อกันแบบ
กูรอดแล้วแหละ รอบนี้แหละ ฮะ
อ่ะ
เอาเวรแล้ว
มาทำไมกูแค่นี้จริงๆ
ท็อปตอบเลยท็อปตอบเลย
โอ้ไปนู่นแล้ว
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไรครับเพลงอะไร
นกกระเรียนนกกระเรียน
โอ้โหเพลงเหี้ยอะไร
อยู่คนแรก
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
พูดดีปี
แต่นกกระเรียนไม่ทันแล้วเขาอยากเล่นกันต่อครับจัดไปมา
ไม่ทันแล้ว
กูอะเป๊ะมากกูบอกเลย
โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะเอาพี่อมก่อนเขานิ่งเลยอ่ะ ไป
มีคุณครูป่ะ
นี่กินไหวไหมไม่ไหว
พี่อันน่าจะรู้จักเพลงเยอะที่สุด
อ่ะเอาเพลงนะ
อย่ายากนะพี่
อะไรอะไร
อุ้ยจะไม่ยังไงดีอะ
อะไร อ้าวใบเลยครับไม่รู้ใบเลยครับมา
รู้เหมือนกัน
เริ่มเลยครับ ผักบวม
วันนี้โอ้มีฮาด้วย
มี ห้าด้วยไป ผมว่าทุกคนครับรอบนี้ก็ได้เล่นอีกแน่นอนครับดูแล้วฮะโอ้โหจะรอดกันไหมเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห โอเค ที่บอกมึงอีกไม่จบ
เอา
ไอ้อะไรเนี่ย
โอ้โห
กลับมาว่ะ
ผมว่าพวกคุณนี่เล่นกันต่อแน่อ่ะอยู่ที่เขาแล้วจะเดาถูกไหมเพราะว่าผมไม่รู้สึกว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับคุณอั้นคิดว่าเพลงอะไรครับ
เพลงเหรอ
ใช่มันเป็นเพลงอยู่ที่ตัวพวกคุณแล้วต้องตอบแล้วครับ
ไม่คนรู้อ่ะ
เพลงเดียวที่รู้จักรายการตอบมั่วๆอะไรกันรู้จักเพลงเดียว
อ่ะ
แตงโมแตงโมแตงโมอ่ะจินตลาภูลาภแตงโมแตงโมแตงโมอ่ะจินตลาภูลาภ
ใช่ใช่
ตอบถูกกรรมการกินใช่ปะ
ใช่ครับผมกรรมการกิน
เราเน้นพริก
โอ้ย จ้า จ้า จ้าจ้าจ้า โอ้ยไปเจ้าเข้าเจ้าเข้า
ก็จะอ้าปากมาพร้อมไม่มีอะไรเหลือ
โจโจ
น้ำกินน้ำ
ปิดคลิปก่อนพี่เอกปิดคลิปก่อน
เจอกันหน้า
พูดดี
เจอกันหน้ากด subscribe ด้วยนะครับ
คลิปลงวันไหนบ้าง
งานไม่น่าเสาร์ ไม่รู้